หมดแล้ว <chuckles> ให้อาหารหมดแล้ว <chuckles> สวยมากใช่ใช่สวยมากเดี๋ยวจะให้ดูปลาคาร์ฟ อยากไปนำ <chuckles> เด้ขับม้ามาหนุ่มอุบลมา มาเที่ยวมาเที่ยวหนุ่มอุบล มีโอกาสแวะมานะคะหนุ่มอุบลยินดีต้อนรับเสมอนะจ๊ะ <chuckles> มาค่ะมาค่ะ มาเที่ยว ว้าวดูปลาครับดูปลาครับปลาครับกินอาหารนะ ปลานี่จะพูดเพราะมากที่สุดเลยปลาครับสวัสดีครับ สวยมากบรรยากาศสวยมาก ถ่ายไปหลายๆเนี่ยเอาให้แม่ไปโพสถ่ายรูปแม่นั่นเลย แม่นำถ่ายแม่นั่น ถ่ายเป็นวิดีโอนั่นเลย อยากไปน้ำเด้พะนะมามามาอยากมากับมา เอาแบบเผลอๆป่ะเอาแบบเผลอๆ
10 บาท จริงอ่ะ
กี่บาทกี่บาท
10 บาท
อ๋อ10 บาทเหรอ
โอ้ใจเย็น
อุ้ย ก็เพลงเอามาเพลงของมัน มากินอาหารเร็วปลาปลามากินอาหารจ้ามาลูกมา มากินอาหารอุ้ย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 มันสิตอดมือข่อยเด้ออย่าตอดมือข่อยเด้อ ว้าวสวยจังเลยมาแล้วปลาครับมาแล้ว กินอาหารลูกกินอาหารมากินอาหารครับอู้สวยจังเลยโอ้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 
โอ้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 ยโอ้ย
โอ้ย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 ว้าวว้าวเยอะมากเลยเยอะมากว้าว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 ป้าปลาครับปลาครับ สวัสดีครับปลาครับอู้สวยมากเลย
มันโดดมาโหลด
อย่าโดดขึ้นมาเด้อ อย่าโดดขึ้นมาเด้อข่อยย่านมันสิมากินข่อย
โอ้ย โอ้ยสวย สีทองสีเหลืองอะไร
ปลาครับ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 มาแล้วครับ ว้าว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 เอามากินอาหารลูกมากินอาหารเลยกินอาหารจ้า หนูมากินอาหารลูกอู้เยอะมากเลยว้าย อู้เยอะมาก ว้าย มันเต้นใช่แม่ ที่ราคาจ้ะ
ไปแล้ว
ไม่จักลูกหลายลูกบ่
เยอะแยะไปแม่หายอาหาร
เออให้อาหารมันตอนนี้ให้อาหารมัน ว้าวปลาครับปลาครับมาครับมากินอาหารเร็วลูกเร็วเยอะมากครับเยอะใช่ใช่เยอะจริงๆว้าวเยอะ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 มากเลย อ่ะปลาครับมาแล้วครับมาครับมากินอาหารลูกมากินอาหารจ้า ว้าวคุณนงคารสวัสดีครับจากหนุ่มอุบลนะคะ มาค่ะมาดูปลาคาร์ฟด้วยกันว้าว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  โอ้เยอะแยะเลยค่ะเยอะแยะเลยชวบชวบ ชวบ มาดูปลาคาร์ฟด้วยกันจ้า
อุ้ย
อุ้ยตัวใหญ่มากเห็นไหมตัวบักใหญ่เลยว่ะบื้ย
โอ้ โห
ปลาคาร์ฟสวยมากเลยอุ้ยถ่ายรูปแน่ลูกถ่ายรูปแน่ ว้าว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 อุ้ยสวยมากเลยสวยงามมาก
เอาให้มันเนี่ยแม่เอามัน
ว้าวอุ้ยนนตัวใหญ่เลยตัวใหญ่เลย
แม่เอาให้มันเนี่ยมันขอมัน
อ้าวนั่นมันหิวมันหิวว้าวว้าว ว้าว โอ้ย
โอ้โห
มันสิเต้นขึ้นมาฮอดพี่ผู้เดีย
อุ้มกลับบ้านก่อนละ
เดี๋ยวอุ้มกลับบ้านเลยนี่เดี๋ยวเอากลับบ้านด้วยนะเนี่ย <laughs> ว้าวเยอะมากเลยเยอะมาก ว้าวว้าว
อุ้ย
โอ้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 
มือกำลังลำ
คุณมาแล้วคุณน่ะบ้านไหนมันคุณน่ะ
อุ้ย ปล่อยกี่ตัวเนี่ย มันเป็นจะเป็นชื่อเองใช่ไหม
ว้าว
ไม่หอม
ว้าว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 เยอะมากเลยโอ้เห็นไหมเยอะไหมเยอะเยอะมาก ปลาคาร์ฟเยอะมาก เดี๋ยวอาหารให้น้องปลา ว้าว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  <laughs> โอ้เยอะจริงๆอ่ะ สารพัดสีใช่ใช่หนุ่มอุบลเยอะมากเลยเยอะมาก มาเด้อมาเด้อมีโอกาสมาเด้อมาเที่ยวนะคะหนุ่มอุบลบึงจระเข้อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอ เกษตรวิสัยนะคะเกษตรวิสัย เกษตรวิสัยบ้านคุณครูอยู่นี่แหละจ้ามาเด้อมีโอกาสมาเที่ยวเด้อจ้ามาดูปลาคาร์ฟเยอะมาก
เราไปดูหน่อย
เอ้า ว้าว
ถูกหน้าฉัน เฮ้ย ของอ้วนอ่ะ เก็บดีเก็บมันหนาอยู่แบบมันขึ้นมา